สวัสดีครับผมแสนเชิง อ.ปราโมทย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อืมประมาณ อันนี้เรามาแทน
ไม่ครับผมขึ้นรายการอยู่แล้วครับ
ลงวันนี้กันเออเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายนกยีนลาดกระบังครับ
อ่าอยู่ที่ลาดกระบังนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั่ง
ครับ ก็มีพี่ๆน้องๆในค่าย
อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุสิบแปดครับ
ประมาณ สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงร้อยเจ็ดเจ็ดสิบห้าประมาณครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หนักประมาณห้าสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับภูมิพยัคฆ์เนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขาแน่นอน
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยและได้ทันดูอย่างเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ชกตามเกมเวทีครับ
อ่าล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
เอ่อตะลุมพูครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้น็อกยกสี่ครับ
เหรอเวทเท่าไหร่วันนั้น
เวทร้อยสิบสามครับ
วันนี้ต่อยร้อยสิบสี่แล้วต่อสองปอนด์ด้วย
ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
อ่ะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มาพอดีครับ
อ่าร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาประมาณสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็ห้าสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อ่าฝากเชียร์ผมนะครับ
วันนี้จะมาแทน
เย็นวันนี้ผมเต็มที่ครับ
เต็มที่นะอ่ะโชคดีครับ